สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับผม วันนี้อากาศเช้าๆนี้ที่กรุงเทพ หนาว หนาวมากครับผม ออกทำมาหากินเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ วันนี้ก็ เที่ยวแรกก็มาส่ง อาจารย์หมอครับ ลูกค้าประจำช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับพอดี วุ่นวายกับ การหาเงินหน่อยครับผม ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับผม อันนี้ก็ได้มี เวลาและโอกาสก็ มาเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆครับ หนาวมากครับกรุงเทพ ก็อันดับหนึ่งครับ คือว่าหนาว ระดับหนึ่งไม่ใช่อันดับหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เลาะอยู่ครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีต่อไปครับผม เช้านี้ก็ อากาศ ยี่สิบ ยี่สิบห้าองศาครับผม มี หมอกปะปาย ก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อากาศเย็นๆเย็นอย่างนี้ชอบครับสำหรับผมนะครับชอบมากดีกว่าร้อนครับ วันนี้ก็ มีโอกาสแวะมาทักทายหน่อยครับผม ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วครับผม ก็อย่าลืม ดูแล้วอย่าลืมเป็นช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ กับช่องนี้นะครับช่องเล็กๆ เพื่อเป็นหนทางของการ สร้างรายได้ขึ้นมาครับผม อีกหนทางหนึ่งครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ สี่สิบเก้า คนติดตามครับผม อีกยาวไกลครับผม ก็ อีกยาวไกลครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะหาคอนเทนต์อะไรแปลกๆมาให้ รับชมกันนะครับผม คือ แต่คอนเทนต์หลักๆก็คือขับแท็กซี่กับ ทำอาหารครับผม อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ไม่มีไม้กันสั่นครับผม เอาก็ ดูแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ กับช่องเขยอีสาน Channel ครับผม มันไม่ค่อยมีเวลาครับ ช่วงนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ